ดูว่าตรงไหนมันมีก็ลองตี ลองเวียงดูครับ เพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีครับ แต่น้ำมันตื้นครับ มันน่าจะมีตัวแอบ กัดไม่ต้องส่งเลยครับ ตัวเบ็ดคมมากครับ กัดปุ๊บวัดได้เลยครับ แล้วสังเกตเกือบทุกตัวนะครับ เข้าแก้มเข้าตาหมดเลยครับ สังเกตทุกตัวเข้าแก้มเข้าตาหมดเลยครับ ในอย่างตัวนี้ก็เข้าแก้มครับ ทะลุแก้มเลยครับ แก้มแตกเลย เหยื่อที่ใช้เป็นเด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานของเด็กตกปลาแอร์ไลน์ไว้ด้วยนะครับ แอร์ไลน์กระจายทุกน่านน้ำสุดยอดมากๆครับ ขอบคุณครับ